เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไป แล้วทำไมแม่มา
ลงมานี่ ไปตัวนี้ก่อน ไปไปนี่ไปนี่ไปนี่
เฮียเฮียเฮีย
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สองคน
อีแบงค์อยู่ตรงมาบอกผู้อื่นจับเชือกจับเชือก กูจะดูมึง ไปล้างพี่แจงไปล้างเออ
ได้เนาะ
สไตล์เลย
น้ำหนักก็เยอะ
หันหลังหันหลังดิ
ระวังนะตรงนั้นน่ะระวังนะ
หันหลังแล้วเหยียบ ไม่
ระวังนะตรงนั้นน่ะ
อย่าแอนไปเยอะ เนี่ยมาตรงหินเยอะๆเนี่ยขู่ๆเนี่ย
เนี่ยเหรอ
มาตัวเดินสไตล์ลงมาขู่นั่งลงเลยมึงอะ
คู่คู่ค่ะค่ะค่ะ
นั่งลงเออนั่งลงเลย
สไลด์ลงมา
แบงค์มันเลื่อนตรงนั้นอะ
ลื่นเออ
โอ้ยเรามีเหยียบสูงเนาะ โอ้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 
อ่ะ
กูไม่ได้เมื่อยย้อนแหงเมื่อยย้อนมึง